ถึง 19 นาฬิกาเลย แต่พิเศษวันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ
อ๋อ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าเลยนะคะจนถึง
โอ้โหแต่เช้าเลย
1 ทุ่มเช่นเดียวกัน
โอ้โห
การแสดงแน่นมากๆ การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแสดงการละเล่นนี่มีให้ชมกันทุกวัน
อ่า
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมทุกวันนะคะ แล้วก็ร้านค้าร้านขายแม่ค้าแม่ขาย ตลาดน้ำตลาดบกมีให้ช็อปกันทุกวันเลย
โอ้โหคือหนาแน่นจริงๆแล้ววันนี้นะคะคนเยอะมาก
นะคะ นะคะ โอ้โห ตอนนี้ต้องเตือนด้วยนะคะ
และ
ระวังข้าวระวังของเดี๋ยวของหล่นกระเป๋าสตางค์หล่นนะคะ
อ่า
มีมาแล้วนะคะ ถ้ายังไงเจอแล้วใครเจอใครเก็บได้นะคะ ก็มาให้พิธีกรเดี๋ยวประกาศให้นะคะ
มา ใช่
ของหล่นของหายระวังกันด้วยนะจ๊ะลูกเด็กเล็กแดงระวังหายกันด้วย
อ่า
ไม่ได้หายไปไหนค่ะ พิธีกรเอาไปกินนะคะตอนนี้
เอาหิวหมดไม่ใช่สิคะ
กินเด็กกินเด็กนะคะอ่ะยังไงก็สนใจหน้าเวทีตอนนี้การแสดงของเรานะคะ การแสดงเพลงส่งเรื่องเพลงพื้นบ้านสมัยก่อนเพลงพื้นบ้านโบราณนะคะมาชมกัน
ใช่แล้ว ใช่